สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยเมย์จะมาแนะนำอาหารหลักและอาหารเสริมที่เป็นกลุ่มอาหารของ Goldenbetta Product แน่นอนอาหารหลักของเรานะคะ มีตั้งแต่ลูกปลาอนุบาลวัยแรกเกิดเลยจนกระทั่งถึงปลาเจริญวัยและปลาโต ส่วนกลุ่มอาหารเสริมก็จะช่วยเสริมสร้างทั้งในเรื่องของการเจริญเติบโต เสริมสร้างในเรื่องของสีสัน วิตามินต่างๆ แร่ธาตุต่างๆนะคะ ให้ครบถ้วนทำให้ปลามีสุขภาพแข็งแรงนะคะ เพิ่มความต้านทานโรครวมทั้งควบคุมระบบนิเวศ เกี่ยวกับเชื้อโรคแบคทีเรียต่างๆ ที่อยู่ในตู้อนุบาลและในโหลที่เลี้ยงด้วยค่ะ เดี๋ยวไปชมวิธีการผสมอาหารในแต่ละประเภท
Okay.
แล้วก็กระบวนการกลไกในการทำงานของอาหารแต่ละอย่างกันค่ะมาเริ่มที่อาหารหลักตัวแรกของเราค่ะ ก็จะเป็นไซส์เม็ดจิ๋วและเม็ดใหญ่นะคะสองตัวนี้จะมีส่วนประกอบที่เหมือนกัน ประกอบไปด้วยโปรตีนสัตว์ทะเล อาหารธัญพืช โปรตีนพืช น้ำมันปลาเลซิติน ยีสต์ ตะไคร่น้ำ วิตามินแร่ และสารต้านอนุมูลอิสระ อัตราการใช้นะคะ ก็ให้เพียงแค่วันละมื้อนะคะ ต่อช้อนต่อวันต่อตัวเท่านั้น เพราะว่าทีมวิจัยเราเวทโภชนาการมาเพียงพอสำหรับปลาทุกตัวต่อวันต่อมื้ออยู่แล้วค่ะ ต่อไปก็เป็นอาหารผงนะคะ คือ Goldenbetta Premium Feed นะคะ เป็นอาหารสำหรับอนุบาลลูกปลาวัยแรกเกิดแล้วจนถึงเจริญวัยนะคะ ส่วนประกอบทั้งหมดนะคะ ก็มีปลาป่นกากถั่วเหลืองยีสต์ปลาหมึกป่นวิตามินแร่ธาตุสไปรูลีนาและโปรตีนต่างๆ มากมายค่ะสำหรับอาหาร Goldenbetta Premium Feed ชนิดผงนี้นะคะ มีโปรตีนสูงย่อยได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ผลิตโดยนักวิจัยด้านอาหารสัตว์นะคะ วัตถุดิบที่นำมาผลิตอาหารนั้น ได้มีการนำจุลินทรีย์ในกลุ่มบาซิลลัสมาเป็นส่วนผสมนะคะ ซึ่งจะทำหน้าที่ในการสร้างน้ำย่อยช่วยในการย่อยอาหาร เมื่อจุลินทรีย์นี้เติบโตในทางเดินอาหารจะสร้างวิตามินกรดอะมิโน
Okay.
และสารอินทรีย์ที่เป็นประโยชน์ต่อการเจริญเติบโตของสัตว์น้ำนั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีสาหร่ายสไปรูน่าเป็นวัตถุดิบในการผลิตเพื่อเร่งสีให้ปลามีสีเข้มสดใสแวววาว มีการใช้ปลาหมึกป่นเป็นส่วนผสมในสูตรอาหารเพื่อเพิ่มโปรตีนและสร้างกลิ่นที่ดึงดูดให้ปลากินอาหารได้มากขึ้นค่ะ
Okay.
วิธีใช้สำหรับอาหารผงนี้นะคะ อาจจะต้องให้บ่อยมื้อหน่อยแต่ให้ทีละน้อยๆนะคะ โดยให้วันละ สองถึงสาม ครั้งนะคะ เช้าเย็นหรือว่าเช้ากลางวันเย็น ควรเพาะในที่กว้างนะคะ ตู้ก็ควรจะเป็น ยี่สิบ นิ้วขึ้นไป และอาจใช้ออกซิเจนร่วมด้วยโดยการเปิดเบาๆนะคะ เพื่อชะลอให้น้ำเน่าเสียช้าที่สุด แล้วก็หมั่นดูดตะกอนก้นตู้นะคะ ออกอย่างสม่ำเสมอ
Okay.
พอปลาโตขึ้นเจริญวัยขึ้นมาอีกไซส์หนึ่งนะคะ แบบผงนี้มีความพิเศษตรงสามารถผสมน้ำนะคะ ในอัตราหนึ่งต่อหนึ่งส่วน และผสมปั้นเป็นก้อนแปะข้างตู้ แปะข้างภาชนะในการเพาะได้ค่ะ ลูกปลาที่เริ่มตอดกินได้ก็จะมาตอดกินตามข้างตู้นะคะ
Okay.
หากท่านมีอาหารอาทิเช่นลูกไลสดนะคะ ก็อาจจะหามาให้กินสัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้งจะช่วยให้ปลาของท่านเจริญเติบโตได้เร็วมากยิ่งขึ้นค่ะ วิตามินอะมิโนไวต้านะคะ ก็เป็นวิตามินเข้มข้น วิตามินรวมที่ผลิตโดยกรรมวิธีนาโนเทคโนโลยีนะคะ จะมีอนุภาคขนาดเล็กมาก แล้วสามารถดูดซึมนำไปใช้ได้ทันที เดี๋ยวเรามาดูส่วนประกอบกันเลยดีกว่าค่ะว่ามีอะไรบ้าง อะมิโนไวต้านะคะก็ประกอบด้วยวิตามิน A D E K วิตามิน บี หนึ่ง ถึง บี สาม วิตามิน บี ห้า วิตามิน บี หก วิตามิน บี สิบสอง นอกจากนี้ยังมีเลซิตินและน้ำมันปลาทูน่านะคะซึ่งจะเป็นตัวทำละลายวิตามิน A D E K ที่ต้องละลายในไขมันช่วยเพิ่มพลังงานให้แก่ปลาช่วยสร้างกลิ่นกระตุ้นการกินอาหารให้ดียิ่งขึ้นหลังจากที่เพื่อนๆได้ใช้วิตามินอะมิโนไวต้านะคะผลที่ได้จากการที่เราใช้วิตามินอะมิโนไวต้านะคะคลุกผสมกับอาหารหลักของเรานะคะสิ่งที่จะได้ก็คือปลาจะโตไวนะคะเสริมสร้างโครงสร้างเกล็ดกระดูกให้แข็งแรงนะคะสีสันจะสวยงามนะคะเป็นการเพิ่มพลังงานและที่สำคัญนะคะเป็นการเสริมสร้างระบบสืบพันธุ์นะคะยิ่งหากนำไปใช้ในปลาหมอหรือปลาอื่นๆนะคะรอบการวางไข่จะสม่ำเสมอและถี่มากๆเลยค่ะและเพื่อนๆสงสัยใช่ไหมล่ะคะว่าเอ๊ะทำไมวิตามินเนี่ยเราไม่สามารถใส่ในน้ำได้เลยทันทีนะคะต้องบอกก่อนว่าเนื่องจากปลามีอวัยวะพิเศษไม่ว่าจะเป็นผิวหนังเกล็ดกระดูกรวมถึงแผ่นเหงือกนะคะที่มีอวัยวะพิเศษป้องกันการไหลซึมผ่านของเกลือแร่ดังนั้นเนี่ยเป็นไปได้ยากที่วิตามินเนี่ยจะใส่ไปในน้ำแล้วปลาจะได้รับสารละลายตรงนี้เข้าไปดังนั้นวิตามินจะซึมผ่านปลาด้วยกระบวนการกินเท่านั้นนะคะถึงจะมีประสิทธิภาพมากที่สุดและนำไปใช้ได้เร็วที่สุดค่ะ สำหรับสาหร่ายสไปรูลิน่าของเรานะคะก็จะช่วยในเรื่องของการเร่งสีนะคะมีการเพิ่มแร่ธาตุต่างๆมากมายช่วยเสริมสร้างภูมิต้านทานโรคนะคะที่สำคัญเนี่ยสาหร่ายสไปรูลิน่าของเรานะคะก็เป็น food grade เกรดที่เอามาปรุงอาหารให้มนุษย์ทานได้เดี๋ยวมาดูคุณสมบัติของสไปรูลิน่ากันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้างสไปรูลิน่าจะช่วยเร่งในเรื่องของการเจริญเติบโตการสร้างสีในสัตว์น้ำกำจัดสารพิษต่างๆออกจากระบบทางเดินอาหารเลือดและตับสาหร่ายนี้นะคะสามารถย่อยและดูดซึมได้สูงถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โปรตีนในสาหร่ายมีสูงถึง หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักแห้งนอกจากนี้ยังประกอบด้วยกรดอะมิโนคุณภาพดีถึง สิบเก้า ชนิดมีวิตามิน A B C E อยู่ในปริมาณที่สูงมีแร่ธาตุต่างๆมากมายอาทิเช่นโพแทสเซียมฟอสฟอรัสแคลเซียมแมกนีเซียมสังกะสีโซเดียมซีลีเนียมแมงกานีสเมื่อใช้สาหร่ายสไปรูลิน่าควบคู่กับวิตามินอะมิโนไวต้านะคะก็จะทำให้ปลาของท่านมีสีสันสวยงามสุขภาพแข็งแรงนะคะแล้วก็ขับของเสียออกจากร่างกายได้ดีเสริมสร้างภูมิต้านทานของโรคให้กับปลาของคุณด้วยค่ะสำหรับวิธีการใช้สไปรูลิน่านะคะก็ใช้ในการผสมอาหารหลักใช้ควบคู่กับวิตามินอะมิโนไวต้านะคะก็จะเป็นสื่อนำให้แคโรทีนอยด์นะคะหรือสารสร้างสีนั้นมีประสิทธิภาพในการทำงานมากยิ่งขึ้นนะคะ ตัวต่อมานะคะก็คืออาหารเสริมโพซิลัสนะคะหรือว่าจุลินทรีย์นะคะตัวนี้เนี่ยจะมีกลไกในการควบคุมนะคะเชื้อโรคชนิดไม่ดีนะคะป้องกันโรคต่างๆที่จะเกิดขึ้นแก่ลูกปลาแก่ปลาของท่านคุณสมบัติของโพซิลัสนะคะก็จะมีอัตราการแพร่พันธุ์ที่รวดเร็วหลังจากใส่ไปในน้ำสี่ชั่วโมงจะขยายปริมาณได้เป็นแสนเท่ามีความทนทานต่อสภาพแวดล้อมมากๆอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ติดลบหกสิบองศาและทนต่ออุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบ องศา นอกจากนี้ยังทนต่อความเป็นกรดเป็นด่างนะคะ และยาฆ่าเชื้อแม้จะไม่มีออกซิเจนก็มีชีวิตอยู่ได้ จุลินทรีย์โพซิลัสจะมีขนาดใหญ่กว่าเชื้อโรคแบคทีเรียอื่นๆถึงสี่เท่า ดังนั้นจึงครอบครองพื้นที่ได้ดีกว่า และควบคุมจุลินทรีย์ชนิดไม่ดี และการเกิดโรคอื่นๆไปโดยปริยาย นอกจากนี้นะคะยังมีพลังการย่อยสลายที่เข้มข้นนะคะ ปล่อยน้ำย่อยออกมาเป็นจำนวนมากนะคะ นอกจากนี้ยังกำจัดกลิ่นเหม็นได้อย่างมีประสิทธิภาพอีกด้วย หลังจากที่ใช้โพซิลัสไปนะคะปลาของท่านเนี่ยก็จะมีในเรื่องของการสร้างน้ำย่อยสร้างเอนไซม์ต่างๆ ช่วยให้ระบบการย่อยเนี่ยทำงานได้มีประสิทธิภาพ
Okay.
ลดในเรื่องของการย่อยอาหารไม่สมบูรณ์ ลดในเรื่องของลำไส้อักเสบ ท้องบวม ท้องมานนะคะ ใช้ได้ตั้งแต่ปลาแรกเกิดจนถึงปลาโต นอกจากนี้นะคะโพซิลัสเนี่ยยังช่วยควบคุมจุลินทรีย์เชื้อโรคในตู้นะคะ ช่วยทำให้น้ำเน่าเสียช้า ช่วยทำให้โรคต่างๆนั้นนะคะ น้อยลงไป เพราะว่ามีจุลินทรีย์ชนิดดีของโพซิลัสเนี่ยค่ะไปควบคุมพื้นที่ได้มากกว่านั่นเองค่ะสำหรับวิธีการใช้โพซิลัสนะคะ ถ้าเป็นกรณีลูกปลาแรกเกิดนะคะ ก็ให้โรยทุกวันเวลาไหนก็ได้นะคะ โรยบางๆให้ทั่วหน้าน้ำค่ะ เพื่อชะลอในเรื่องของน้ำเน่าเสีย ถ้าเกิดว่าน้ำเน่าเสียนะคะ ลูกปลาก็จะร่วงตายนะคะ แล้วก็เป็นการควบคุมจุลินทรีย์ต่างๆที่อยู่ในตู้ด้วย ช่วยให้ปลาเล็กเนี่ยกินอาหารหลักแล้วก็ย่อยง่ายขึ้นด้วยนะคะสำหรับปลาโตนะคะ
Okay.
ก็ให้สัปดาห์ละ สองถึงสาม ครั้งค่ะ ต่อสัปดาห์ เท่านั้นเองก็จะลดในเรื่องของลำไส้อักเสบท้องอืดท้องมานนะคะ ค่ะ เป็นไงกันบ้างคะสำหรับผลิตภัณฑ์ของ Goldenbetta Product ในกลุ่มของอาหารหลักและอาหารเสริมที่จะช่วยนะคะให้ทุกท่านเลี้ยงปลานะคะ ตั้งแต่วัยแรกเกิดจนถึงวัยโตได้อย่างมีคุณภาพนะคะ แล้วก็สุขภาพแข็งแรงค่ะ สินค้าของเราพัฒนาโดยทีมวิจัยและผู้เชี่ยวชาญด้วยกันทั้งหมด ห้า ด้านเลยนะคะ ก็ถ้าเกิดใครสนใจนะคะ ก็สามารถทักแชท ไอ ดี ไลน์ นะคะ ใส่ตัว at sign นำหน้าแล้วพิมพ์ว่า Goldenbetta แล้วก็สามารถติดตามเราช่องทาง YouTube Channel นะคะ Goldenbetta กด Subscribe ได้เลย นอกจากนี้อย่าลืมดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะคะ ทั้งระบบ Android และ iOS นะคะ พิมพ์ว่า Goldenbetta ค่ะ ทุกอย่าง Goldenbetta หมดเลยค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกัน อี พี หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ